นี่ครับเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง แอล ห้าสิบ ครับ อยู่ใต้อ่างนะครับใต้เครื่องจะมีท้องอ่าง มีน็อตขันสองทางครับซ้ายขวา ขันออกแล้วก็
พายอีกอันหนึ่งโลด
เปลี่ยนออกเลยครับ
เต็มแล้ว พายอยู่บ่เนี่ย
เนี่ยจะเต็มแล้วครับ แล้วอีกจุดหนึ่งก็เปลี่ยนน้ำมันไฮ อยู่ตรงนี้ครับอยู่ตรง น็อตตัวใหญ่กว่าเพื่อนครับ เปลี่ยนน้ำมันไฮด้วย เบ็ดบทันแล้วเร็วๆ เนี่ยแล้วก็เปลี่ยนกรองตัวนี้ครับ เปลี่ยนกรองน้ำมันเครื่อง โดยใช้ ไหนล่ะ มีที่ขันของ
ตัวใหญ่บ่
นี่ครับ นี่ครับที่ขันกรองน้ำมันเครื่อง พอเปลี่ยนเสร็จ ก็มาเติมตรงนี้ครับ เติมตรงนี้ของผมใช้คัตตอนครับ พันสามห้าสิบครับ สิบ ดับเบิลยู สามสิบ เครื่องจะได้แรง แล้วก็เปลี่ยน น้ำมันเกียร์เฟืองเกียร์หน้าก็ จุดนี้คือจุดคั้นออก จุดเติมอยู่ฝั่งนู้น นี่ครับกำลังขันขันเข่าด้วย
อันออกตัว
อืม ขันออกไปทางนี้ขันเข่ามาทางนี้ ออกไปทางพูนอันนี้สัตว์ พอแล้ว นี่ครับ จุดเติมน้ำมัน เฟืองหน้า
อ๋อฝั่งนี้คือบ่มีเติมฝั่งเดียวบ่
นี่ ฝั่งเดียว เอามาเลยตาสั่งทางเขา เบอร์เก้าสิบนะครับน้ำมันเกียร์ เฟืองหน้าต้องใช้เบอร์เก้าสิบ จะได้รักษา โอลินหรือซีน ทำความสะอาดปากตรงที่จะเติมนิดหน่อย นี่ครับกำลังแกะกำลังแกะ รีวิวโดยพระเอกเบส เอากล้วยมานะ
ใช่
อยู่ฝั่งนู้น ตอนเปลี่ยนน้ำมันเครื่องทำคนเดียว มาเปลี่ยนตัวเนี้ยมีคนช่วยเลยได้ถ่าย นี่ครับนี่ครับวิธีเติม ไม่ล้มครับเอาตัวเล็กครับสีเหลืองครับ แล้วเปลี่ยนน้ำมันไฮดรอลิกครับ อีกสองถัง ถังละพันเก้าครับ อยู่แถวนาว่าครับ เขตอื่นน่าจะ ถูกกว่าหรือแพงกว่าก็ไม่รู้ <laughs> อ่าเติมแล้วครับ เติมแล้ว
ห่วย จับยากแท้วะ
เป็นเนืดๆหน่อยนะ เบอร์เก้าสิบ เทลเลย เดี๋ยวนะครับ วิธีเติมน้ำมันไฮดรอลิกครับ สูบเลยครับผม <laughs> ไม่ต้องยกครับ นี่ครับ ใช้ซัมเมอร์เล็กสูบไปเลยครับ เติมเข้าตรงตูด ตูดรถไถเนี่ยครับ ตอนเอาออกเอาออกตรงนี้ นี่ครับ ด้านล่างนี่จุกใหญ่ๆนี่ครับ น็อตเบอร์ยี่สิบ เติมคานหน้า ส่วนน้ำมันเครื่องเติมไปเสร็จเรียบร้อย ใช้ คัตตอนครับ แรงขึ้นกว่าเก่าสองเท่า นี่ครับ คัตตอน สิบ ดับเบิลยู สามสิบ อันนี้ใช้กาช้างครับ ยู ดี ที สาม สองถังครับไฮดรอลิก เติม แอล ห้าสิบ หมดวะ
เอามาคือบ่สูบขึ้น อืม ยกสูงโพด
ได้อยู่วะ จบรีวิวเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ทำงานต่อก่อน